สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ข้อยพาลูกข้อยไปกินย่างเนยอยู่ตลาดปากน้ำหัวเกาะนะคะ มันก็สิข้างๆ ก็สิเป็นน้ำทะเลนะคะ มันเป็นติดกับทะเล บรรยากาศยามแลงก็โอเค แต่ตอนข้อยไปประมาณ 4 โมงเนาะพี่น้อง มันก็สิมีแดดส่องแหน่จักหน่อย พาลูกไป ลูกบอกแม่ แม่อยากกินย่างเนยพะนะ อ่ะ อ่ะ ไป ไป หารกันว่าซั่น แม่ลูกหารกันนะจ๊ะ ซอยกันหารๆ นะพี่น้องป้องปาย เพราะว่าเฮาให้เงินเดือนเขาไปแล้ว เวลาเขาอยากกินหยังกินกันต้องแชร์กันนะจ๊ะ พี่น้องป้องปาย ไม่ใช่เลี้ยงนะจ๊ะ ไม่ใช่เลี้ยง หารกันจ้า ครอบครัวนี้จะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องป้องปายเด้อ อันนี้ทะเลเป็นทะเลของปากน้ำเด้อค่ะ ก็สิมีแบบเกาะ เขาเอิ้นหยังเกาะ ท่าเรือ ท่าเรือข้ามฟากไปฝั่งพระประแดงก็มี แต่อันนี้ยังไม่ถึงนะคะ ก็สิมีเป็นบุฟเฟ่ต์นะจ๊ะ ร้านนี้เขาสิเป็นบุฟเฟ่ต์หัวละ 200 นะคะพี่น้อง หมู่ข่อย ครอบครัวข่อยก็สิมีสี่คน พ่อแม่ลูก ลูกสอง พ่อกับแม่ จ่ายใครจ่ายมันนะจ๊ะ ส่วนกระทะอะไรก็หารค่ะ หารสี่เลยจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็ผู้ใดอยากหยังก็เชิญตักได้เลยจ้า ก็สิมีกุ้ง มีหมูหมัก มีหยังต่างๆ นานา มีผักจั่งซี้แหละ ตอนแรกพากันหิวก็ตักตักตัก สักพักหนึ่งเริ่มทยอยขนกลับมาคืนนะจ๊ะ เพราะว่ามันกินบ่ทันจ้า มันอิ่มก่อน เทิงย่างเทิงอันนี้ สะมาเลนี่แหละ ทำหลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มแหม อิ่มแฮง ก็อันเตาก็แฮงแฮง โอ้ย ย่างกันสนั่นหวั่นไหว ฟ้าวย่าง ฟ้าวย่าง เพราะว่าเตามันแฮงแฮงแฮง แต่ว่าเขาก็มีเปลี่ยนพร้อมเด้ มีส้มตำด้วยนะ ก็จะมีส้มตำ แต่ว่าขอคอมเพลนหน่อยนะ ร้านนี้ไม่ค่อยเวิร์ก ไม่ค่อยเวิร์ก หมายถึงว่ายังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะไปอีกร้านหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง ก็สิมีหลาย มีผัก มีหมู มีเห็ด มีหยังนี่ล่ะค่ะ คือธรรมดานี่ล่ะ ตามร้านปิ้งย่างธรรมดานะพี่น้องเนาะ ไผอยากหยังก็มาหยิบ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 เอาเนาะพี่น้อง เขาสิใส่ถาดใส่หยังไว้ให้จั่งซี้ล่ะจ้ะ ตอนแรกก็บ่ทันได้เห็น มาถ่ายถ่ายถ่าย หันไป อ้าว ห้ามถ่ายรูปจ้า ปิดโดย ก็เลยปิด บ่เป็นหยัง เขาว่าถ่ายได้ ถ่ายได้ว่าซั่น มีส้มตำ มียำ ข้อยตักยำมา ก็สิมีตับ มีหมูนี่แหละ นี่กระทะกำลังเอาผักลง แล้วก็มีกุ้ง มีไข่ กระทะหนึ่งก็จะเป็นกระทะย่างเนยนะคะ มีผัก อันนี้เป็นหมูกระทะ อีกกระทะหนึ่งก็สิเป็นกระทะแบบย่างเนยนะพี่น้อง เอาแบบว่าเอากุ้ง แกะกุ้งเนาะ แกะกุ้งแล้วก็เอาเนยลง แล้วก็เอาชีสลง ชีสนี่ก็แยกต่างหากแล้วนะคะ คิดราคาต่างหาก นี่กระทะ อันนั้นเขาเจ้าเอา พอเอาเตามาให้แล้วก็จั่งใดเอาเนยลงก่อนว่า โอ้ย ไหม้